กระบะลากตัวพ่วงรถบรรทุกไม้เกิดขาดตัวพ่วงไม้ลงเกาะกลางถนน จังหวัดตราดจัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดติดตามการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหา โควิด -19 จิตอาสา 904 จังหวัดตราดร่วมกับพมจ.ตราดเหล่ากาชาดจังหวัดตราดเทศบาลตำบลชำรากและผู้นำชุมชนร่วมปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุ กระบะลากตัวพ่วงรถบรรทุกไม้เกิดขาดตัวพ่วงไม้ลงเกาะกลางถนนคนเจ็บเผยไม้หนักมากและโชคดีที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมทางเมื่อเวลา 16 นาฬิกาในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีอุบัติเหตุ ตัวพ่วงบรรทุกไม้ตกลงเกาะกลางถนนขาออกจากตัวเมืองจังหวัดตราด ที่บริเวณบ้านหนองบัวตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังได้รับแจ้งและเจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือออกตรวจสอบที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบ มีตัวพ่วงตกลงไปบริเวณเกาะกลางถนน บนตัวพ่วงมีท่อนไม้ขนาดใหญ่3ท่อนซึ่งเป็นท่อนไม้กระถินนรงค์ซึ่งตัวพ่วง ไม้ดังกล่าวได้มีรถพ่วงกับรถกระบะโตโยต้าสีบอดหมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้2429จังหวัดจันทบุรีโดยเพราะว่าบริเวณตัวพ่วงระหว่างรถกระบะได้เกิดชำรุดขาดออกทำให้ตัวพ่วงหลุดตกลงไปบริเวณเกาะกลางถนนทางเจ้าที่กู้ภัยสว่างได้เปิดไฟสัญญาณเบื้องต้นเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน คนขับรถกระบะ ได้เล่าว่าตนเองได้ตัดไม้ที่เกาะน้ำใสและกำลังไปอย่างที่บ้านท้ายวังซึ่งต้นไม้เป็นต้นไม้กระถินนรงค์ที่ได้รับขออนุญาตเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตาม แต่ในระหว่างเดินทางเมื่อถึงที่เกิดเหตุตัวพ่วงเกิดมีการสะบัดและหลุดออกจากกันและตกลงไปในเกาะกลางถนนคิดว่า ไม้น่าจะมีน้ำหนักมากเกินไปจึงทำให้ตัวพ่วงหลุดออกจากกันโชคดีรถที่ผ่านมา ไม่ได้รับอันตรายและไม่มีผู้บาดเจ็บแต่อย่างใดซึ่งทางเจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือได้ทำการช่วยเหลือขึ้นมาอย่างปลอดภัยในช่วงเวลา 16:26 น.
จังหวัดตราดจัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดติดตามการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหา โควิด -19 ในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดครั้งที่ 3/2564 เพื่อติดตามการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จังหวัดตราดโดยมีคณะกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด สำหรับการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดในครั้งนี้เป็นการติดตามสถานการณ์โรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดตราดโดยได้มีการนำเสนอสถานการณ์ในภาพรวมความก้าวหน้าผู้ร่วมกักตัวณศูนย์ส่งเสริมเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 1 จังหวัดตราดรวมไปถึงการรายงานการเก็บกักตัวหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในคนไทยและกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มแรงงานต่างด้าวนอกจากที่ประชุมยังได้ร่วมกันพิจารณา สนับสนุนงบประมาณตามโครงการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อีกด้วย
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จิตอาสา 904 จังหวัดตราดร่วมกับพมจ.ตราด เหล่ากาชาดจังหวัดตราด เทศบาลตำบลชำราก และผู้นำชุมชน ร่วมปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุและครอบครัว ในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นายณัฐพงษ์สงวนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะ หัวหน้าจิตอาสา 904 จังหวัดตราด พร้อมด้วยจิตอาสา 904 จังหวัดตราด นางบุญนดา เทพวรชัย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราด พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราด เทศบาลตำบลชำราก ตลอดจนผู้นำชุมชน เจ้าที่สาธารณสุข ร่วมกันมอบถุงยังชีพพร้อมทั้งร่วมกันซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับ นางดวงกมล ตะพองมาศอายุ 60 ปี ประชาชนที่ หมู่ 2 ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด ที่อาศัยอยู่ร่วมกับหลานสาววัย 9 ปี และหลานชายวัย 15 ปี สำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชน เนื่องจากสภาพบ้านที่อยู่อาศัยของประชาชนรายนี้ มีสภาพบ้านที่เปิดโล่ง ห้องนอนทำด้วยไม้และใช้ลังกระดาษ เป็นผนังกั้นในบางจุดห้องน้ำ อยู่นอกตัวบ้านผนังทำจากสังกะสีเก่าๆไม่มีที่ปิดประตูมิดชิด ซึ่งไม่เหมาะสม สำหรับหลานสาวและยายประกอบกับครอบครัว ของประชาชนรายนี้มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการซ่อมแซมบ้าน จึงได้มีการระดมจิตอาสา 904 เทศบาลตำบลชำราก ผู้นำชุมชน ทหารตำรวจ และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันให้ความช่วยเหลือต่อเติม และซ่อมแซมบ้านหลังดังกล่าว ให้กับประชาชนรายนี้ โดยมีสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ ให้เด็ก และครอบครัวยากจน จากเงินกองทุนคุ้มครอง รวมทั้งมีผู้มีจิตศรัทธา และมีผู้มีจิตอาสา ร่วมกันบริจาควัสดุก่อสร้าง สร้างห้องน้ำขึ้นใหม่และปรับปรุงบ้านให้ดีขึ้น
จังหวัดตราดกำหนดจัดพิธีถวายราชสักการะพานพุ่มน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติในวันที่ 20 สิงหาคม 2545 กำหนดให้ในวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อจารึกในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ให้ประชาชนและอนุชนรุ่นหลังได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวง เนื่องจากตรงกับวันที่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำริโครงการฝนหลวงเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพสกนิกรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นเพื่อเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระราชทานโครงการฝนหลวงเพื่อบรรเทาทุกข์แก่พสกนิกรให้รอดพ้นจากปัญหาการขาดแคลนน้ำจังหวัดตราดได้สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงกำหนดจัดงานวันพระบิดาฝนหลวงขึ้นในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดตราดประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดจำนวน1พานการกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงขอเรียนเชิญหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน กลุ่มพลังมวลชนเข้าร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันโดยขอให้ข้าราชการแต่งกายเครื่องแบบปกติขาวไม่สวมหมวกส่วนบุคคลทั่วไปแต่งกายชุดสุภาพทั้งนี้จังหวัดขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมพิธีต้องผ่านการตรวจจุดคัดกรองเข้าสู่พิธีณจุดคัดกรองหากมีไข้หรือมีไอจามขอความกรุณางดเข้าร่วมพิธี